สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่รักต้นรักอีกแล้วนะคะ เย้ โอเคทุกคนก็วันนี้นะคะเรามาทำ Get ready with me กันค่ะ โดยที่ตอนนี้นะคะต้นรักได้เตรียมผิวมาแล้วนั่นเอง ลงสกินแคร์ลงทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว ดูผิว เป็นยังไง <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะต้องลงเบสผิวกันเลยนั่นเองทำไมฟันเป็นอย่างนี้จัดฟันมา <laughs> โอเคเราไปลงเบสผิวกันเลยค่ะ ก็ตัวแรกนะคะเพิ่งได้เบสผิวตัวใหม่มานั่นเองเป็นตัว วี ดี แอล นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองลงกันเลย ว่ามันจะเป็นยังไง อืมลง ว้าว คือมันจะเป็นเนื้อสีฟ้านะทุกคน มันจะแบบ อ่า เป็น primer นะคะ ปรับให้สีผิวเราเข้ากัน กับ ปรับให้สีผิวเราเหมือนแบบสีสม่ำเสมอนะคะ อืม ของจริงแบบ <laughs> อันนี้มันค่ะว่าเขาปรับแสงลงแป๊บนึง โอเค ปรับไฟลงละ เรานัดเพื่อนไว้ตอนบ่ายโมงนะคะ เลทสุดคือบ่ายสองครึ่งนะคะ แล้วเราก็ต้องกลับบ้านมาก่อนห้าโมงเป็นไง ใช้ชีวิตแบบเร่งด่วนเวอร์ เฮ้ยทุกคนจริงๆแล้วมันก็พอดีผิวอยู่นะ <laughs> ในกล้องมันลอยมาก <laughs> หันมาดูในกล้องแล้วแบบเฮ้ยลอยมาก แบบว่าของจริงแบบไม่ลอยนะ โอเค เดี๋ยวเราลงคอไปเลยละกัน เราจะไม่หน้าก็คอ เอ้ย เราจะไม่หน้าก็พอคอไม่ต้องนะคะ แต่ว่าเราคือเราต้องเราต้องเป็นแต่งหน้าและแต่งคอด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวคอเราจะลอยนะคะ ไม่สิ หน้าจะลอยนะคะ ไม่ใช่คอจะลอย เราเราเคยใช้กฎแบบว่า หน้าก็พอคอไม่ต้อง แต่ตอนนี้เราทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราใส่เสื้อตัวนี้ คือมันจะเทาๆไหมอะอืม ทุกคนคือเสื้อเรามันเป็นแบบอย่างเงี้ย เห็นปะมันก็เลยแบบ มันเลยต้องแบบทาตรง ตรงนี้ด้วย อืม โอเค พอได้ไหม สีเท่ากันแล้วเนาะ ไม่เทาเนาะ ใช่ไหม <laughs> ถามใครด่ะ ฉันคุยอยู่คนเดียว ต่อไปนะคะ เราก็คือของใหม่อีกแล้วนะคะ เป็น คอน อ่า collector design นะคะ มือมันแฉบเลย เราก็จะลง เฮ้ย กล้องเราจะไม่แบตหมดก่อนใช่ไหมเนี่ย กลัวแบตหมดอะ เพราะว่าแบบไม่ได้ชาร์จไป เป็น corrector นะคะ เราก็จะเอาสีชมพู ลงตรงนี้ อืม โอ้ my god ใต้ตาฉันหายดำแล้ว ลงตรงนี้ กลัวเหมือนกัน กลัวแต่งหน้าแล้วมันเข้าตา แล้วเดี๋ยวมันเป็นเยอะกว่าเดิม ทุกคนมีใครเคยเป็นตากุ้งยิงไหม เราเคยเป็นตากุ้งยิง ไม่ เราไม่ใช่เคยเป็น เรากำลังจะเป็นตากุ้งยิง หมอให้กินยาอยู่ เงี้ย หน้าดูดีขึ้นไหม หรือว่า ยังดูเป็น เป็นคนอดนอนอยู่ ขอดูกระจกแป๊บนึง ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ เช็ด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  โอเค จากนั้นนะคะ เราก็ จะลงแค่คอนซีลเลอร์อีกแล้ว คือวันไหนที่แบบแต่งแบบไม่ได้หวือหวามาก ไม่ได้ออกไปงาน ไม่ได้ออก ไม่ได้ไปเที่ยว หรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่า ไม่ได้ถ่ายรูปเยอะๆ เราก็จะลงแค่คอนซีลเลอร์นะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ของ Hourglass ตัวดีตัวเดิม ตัวที่ทุกคนรักนะคะ ก็ ลง แบบไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่าลง corrector แล้ว ถ้า ลงแล้วยังกบปิดไม่ครบก็เดี๋ยวค่อยบิวเพิ่มนั่นเอง ขออนุญาตใช้กระจก เพราะว่ามองไม่เห็น อืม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  ทุกคนเราปิดกระจกก่อน ทาดา กระจกน้องดี ดูดียัง <laughs> เรา แปดนาทีแล้วกับการที่ฉันนั่งพูดอะไรก็ไม่รู้อะ เราต้องบิวเพิ่มไหมอะทุกคน หรือว่ามันก็ขาวแล้ว เออ สิบครึ่งละ ฉันต้องรีบละ อันน่า ก็ได้อยู่บิวเพิ่มนิดนึงแล้วกันเพื่อความปกปิด แล้วก็จะใช้แบบตรงแปรงๆ บิวเพิ่ม ตึง ตรงแปรงๆคืออะไรตรงก้านๆมัน จะได้ไม่ต้องแบบ จิ้มจุ่มลงไปข้างใน อันนี้ เป็น Get Ready with me ที่ฉันจะตัดเยอะขนาดไหนก็ไม่รู้ด้วยนะ มันก็เคอยู่ ไม่ ไม่รู้ <laughs> โอเค เช็ดแป้งก่อนเช็ดแป้งแล้วเดี๋ยวต้องล้างแป้งอีกแล้วนะคะล้างมันทุกวีค อันที่แต่งหน้าวีคละสองครั้งงงมาก โอเคโอเคโอเคไปก่อนโอเคไหมไม่รู้แต่โอเคไปก่อน ขอแทบๆด้วยอ่า cushion นิดนึงละกันแต่ว่าเราจะ เราจะต้องใช้แค่อันนี้ นี่ เป็นไง หน้าเนียนยังโอ้ยชนกล้อง <laughs> ต่อไปเราเดี๋ยวเราจะลงอยู่ไหนก็แป้งอยู่นี่นะคะ อ่าเราจะลงเป็น สิ่งนี้ เอส เอ็ม อาร์ ป่ะ <laughs> เราจะลงเป็นแป้งของ Hourglass นะคะเป็น setting จริงๆแบบลงแค่แบบตรง ตรงนี้ก็ได้นะ เราไม่ได้ อีก แค่นี้ต่อไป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  อุ้ยเจ็บหนีบมือ ต่อไปเราก็จะมา <laughs> ทุกคนเห็นนั่นไหมคะสิ่งนั้น สิ่งนั้นคือกล่องเครื่องสำอางแบบ palette ของเรานั่นเองเราก็จะต้องไปเลือกว่าวันนี้จะ palette ไหนแต่ว่าเราแต่งตัวแบบ สีชมพูขนาดนี้เราก็ต้องเอา palette สีชมพูหรือเปล่า เอ้ย ลูกลูกซนซันนี่แองเจิลนะคะ เต็มไปหมดเลย palette Clio ตัวนี้เลย สี สีอะไร สี่สิบสองค่ะ นี่ ชมพูพอปะล่า ชมพูปะล่า อ่า แล้วก็จะมาลงกันเลยนะคะ โดยการที่ ลงสีที่อ่อนที่สุดก่อนทั่วเปลือกตานะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเรา <laughs> เราขอใช้แปรงแบบ ที่มัน professional สักหน่อย ให้มันลงทั่วเปลือกตาจริงๆ นี่ ลงทั่วเปลือกตาแล้ว จากนั้นนะคะเราก็จะใช้สีชมพูเข้ม แบบเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ในการที่เราจะลง ตรง ตรงแบบว่าชั้นตาในนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาเป็นสีชมพูแบบชมพูเข้มปี๊ดนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ เอามาลงตรง หางตานะคะ ชมพูแบบเข้มปี๊ด ลงตรงหางตา ลงขึ้นคิ้วไปเลย เป็นไง เป็นไง เห็นไหม ไม่รู้ <laughs> ทุกคนก็คือมีรูขุมขนนะ แต่ฉันเป็นแบบ เป็นพวกบ้าเป็นบ้าบออะแบบว่า เออ มันไม่อยากให้เห็นรูขุมขนชัดๆอะ ทุกคนมันมันเห็นชัดไหม ต่อไปนะคะ ขอเก็บแปรงสักครู่ โอเค และก็ต่อไปนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็น glitter สีขาวนะคะ ลงหัวตาขึ้นมานะคะ เห็นไหม มันก็จะแบบเป็นขาวข้างหน้า ลงแบบหัวตาขึ้นมา โอเค จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ glitter สีชมพูนะคะ ลงกลางตา glitter ชมพูลงกลางตา แล้วก็ จบด้วย glitter ม่วง อันนี้ ลงหางตาหน่อยๆ ก็ชมพูมาก ก็ชมพูมากแค่นั้น แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ ต่อมานะคะเราก็จะใช้ palette อันนี้ของ Dasique นะคะเป็นการลงแก้มนั่นเอง ลงแก้มอือ อี เพิ่งได้ใหม่นะคะยังไม่ได้แกะเลยนี่แกะแล้ว ลงแก้มนะคะเราจะเอาให้ชมพูชมพูนะคะเราจะเริ่มจากสีชมพูอ่อนที่สุดก่อนนั่นเอง เฮ้ยทุกคนเราลงแก้มเราลืมลง dolly eye ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปทำ ชมพูอ่อนที่สุดนะคะลงหน้าแก้มแล้วก็ชมพูเข้มขึ้นมา ลงหน้าแก้มเหมือนกัน แกมันไม่ได้ชมพูธรรมดาตอนนี้หน้าฉันแบบ หน้าฉันแบบชมพูอย่างเงี้ย มันแบบชมพูมากทุกคน ชมพูเบอร์อะไรแบบวะ มันแบบชมพูชมพูเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะตัดด้วย dolly eye นะคะ นี่ใช่ไหม ทำตาแบบนี้แล้วก็ อือชึบ เราก็จะใช้สีค่ะ น้องล่วง เอ๊ะ เราลืมไปว่าอีกฝั่งหนึ่งมันใช้ได้ไหม เราก็จะใช้อันนี้นะคะในการ ทาตรงเหนือ ที่เรา กรีดมา dolly eye ชัดปะจ๊ะ เราขอใช้ สีฟ้ามากบความชมพูหน่อยนะ มันชมพูเกินมันชมพูมากด้วย คือฉันปัดซะแบบ เรา <laughs> งั้นปากเราต้องอ่อนมากนะคะไม่งั้นเราจะแบบชมพูไปเลยทั้งหมดไม่ได้ ต่อไปนะคะเราจะมาหนีบขนตรงขนตากัน ชืบ แล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ หนีบขนตา อย่างนี้ ไม่ขนตา ฉันมันแบบ นอนบ้าง เอียงบ้างเหรอ ขนตาฉันมันพังอ่ะ นี่ นี่ อีกครั้ง เหลียงเส้นให้เลย แล้วก็อย่าลืมปัดมาสคาร่าที่ข้างล่างด้วยนะคะ แล้วฉันเอาจิ้มลงไปทำไมเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่มีใครเห็นนอกจากฉัน ฉันใช้คำพูดนี้อีกแล้ว ไม่มีใครเห็นนอกจากฉัน ไม่มีใครเห็นนอกจากฉัน เอ้า อยู่ไหนนี่ อยู่นี่ กรีดอายไลเนอร์นะคะ ช่วงสำคัญมาก ก็สวยอยู่แหละ ไม่แล้วคือข้างเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ใช่ปะส่วนข้างเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ ฉัน ฉันต้องทำใหม่อีกละ คือได้ ฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อยแล้ว ได้แล้วแหละ ถ้าจะเราได้ว่าได้ไหมก็คือได้ ยังไม่ได้เขียนคิ้ว โทษที แล้วคือเขียนแบบ Yeah อะไร ลืมปิดฝา แล้วปิดฝาผิดด้านอีกแล้ว เก็บของก่อน ทำไมมาใส่ไม่ได้ อืม เข้าไปซะ ต่อไปเราก็จะมาลงลิปกันนะคะ ลิปที่เราจะใช้ก็จะเป็น โรแมนสี เป็น Romand Glasting Color Gloss นะคะ สี ศูนย์สี่ ที่เขาบอกว่าเป็นลิปแบบลิ้นกระต่าย ยังไม่เคยใช้จริงดู สวย สวยละ สวยจริง จริงจังไม่จริงโต โอเค เรื่องว่าฉันเต๋อมากเลยเพราะว่าฉันหนีบไปอันนั้นใช่ไหมล่ะ ฉันจะไม่หนีบผมนะทุกคน อืม เฮ้ย ลืม โฟกัสสิ Setting Spray นะคะของ Make Up Forever สวยปะ <laughs> โอเค ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ มองกล้องก่อน ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ เดี๋ยวต้นรักขออนุญาตไปข้างนอกก่อนนะคะ เย้ เป็นไงทุกคนในก้าวลุคของต้นรักสวยไหม อันนี้ไม่ใช่ everyday look นะคะ everyday look คือหน้าสด <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เธอชอบไหมไม่รู้แต่ฉันชอบเธออยู่ Oh my daisy crazy just for you เธอยิ่งดูยิ่งสดใส อยากใกล้เธอให้มากกว่านี้